EP 2 ຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີແລະກະສະຫວັດດີເດີ. ຕອນນີ້ຍັງຢູ່ເຊໂປນ ເຊໂປນເນາະ ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຍາມແລງໆເນາະ ຊິໄປເບິ່ງຜູ້ສາວເນາະ ສອນກຸ້ງສອນຮວກກະແມ່ນເນາະ ຫຼືວ່າຊິໄປສອນນຳເຂົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່. ຊີວິດຂອງເຂົາກະ ໂອ້ ໜ້າສົງສານພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸກຍາກອີ່ຫຼີ. ຊິໄປອາບນ້ຳນຳວ່າຊັ້ນເນາະ ຫັ້ນເດ້ ຊິໄປອາບນ້ຳນຳ. ຮະ? ຊິໄປອາບນ້ຳນຳແຖວນີ້. ໂອ້ ອຸດົມສົມບູນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ່າຢາງ. ຮອດແລ້ວຕິ ສາວປານ? ເລີຍຄ້ອຍນີ້ລົງໄປອີກບໍ່? ໂອ້ ເຮົາໜ້າຊິຂີ່ລົດໄປເນາະ. ແປະທາງບໍ່? ຂ້ອຍຊິເມືອເອົາລົດ ມັນຊິບໍ່ສະບາຍກວ່າບໍ່? ກວ່າເຮົາຊິຍ່າງ.
ເຫັນທາງແລ້ວບໍ່?
ຫຼືຊິເມືອເອົາລົດບໍ່ ຫຼືຊິຍ່າງໄປນຳກັນ?
ຮອດ ແຮງຮອດແລ້ວ.
ໄກບໍ່? ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ຊິເມືອເອົາລົດກ່ອນຄັນແນວນີ້. ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄຫວໄດ໋ ຊິໄດ້ເມືອກ່ອນໄດ໋. ຮະ? <coughs> ຊິໄດ້ເມືອກ່ອນໄດ໋ ເພາະວ່າລົດມັນຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ ມາຈອດລົດໄວ້ຂ້າງທາງຫັ້ນນະ ຢ້ານເຂົາມາຊົນຕູດເອົາ. ຄິດຜິດແລ້ວເອົາລົດມານະ ຍັງວ່າ ບໍ່ໄຫວ ບໍ່ໄຫວ. ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວ ຫຼືເຈົ້າຊິຢູ່ຖ່າຍນຳເຂົາບໍ່? ເອົາໄປຖ່າຍນຳເຂົາ ຂ້ອຍຊິເມືອກ່ອນ ຊິເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຊິໃຫ້ເພິ່ນນີ້ເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ເນາະ. ເຮົາຊິໄດ້ເມືອກ່ອນເດ້ ເພາະຊິໄດ້ເອົາລົດໄປນະ ຢ້ານລົດພີ່ນ້ອງ.
ເອົາລົດມາແລ້ວ ຄິດຜິດຫັ້ນແຫຼະ ລົດມັນຫຼາຍກັນຢ້ານ.
ໄປເບິ່ງ ໄປຖ່າຍເບິ່ງຜູ້ສາວ. ໂອ້ ໄປເບິ່ງໂລດ.
ສະອອນນ້ຳເຂົາເຈົ້າເນາະ. ໂຫ ອະໄລ ທຳມະຊາດລ້ວນໆເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປ່າກ້ວຍເຂົາເຈົ້າ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້ານິຍົມປູກກ້ວຍ ປູກກ້ວຍຂາຍເນາະ ທາງເຊໂປນ.
ปลาตัวบ่ย่านปิงบ่ มีปิงอยู่บ่ บ่มีติ บ่ได้ย่านนั่นเนี่ยย่านแต่ปิงหั่นแหละ ฮะ ไปหลัดอยู่ไสเกาะ ฮะ บ่ว่าได้หกขนาด
เพราะว่าเพิ่นแล้วเพิ่นก็พูดมาอีกอยู่เพิ่นยังจะไปวนไปเอาโค้งบ่เห็นหุ่งเลย
คอยก็บ่ไปแล้วเสีย ไปบ่ได้พี่น้องหก เขาเจ้าบ่ย่านน้ำเนาะเพราะว่า เขาเจ้าเคยเขาเจ้าชินอยู่กับน้ำกับห้วยแบบนี้เด้ ถ้าคือเฮานี่มาแบบนี้ก็บ่กล้าคือกัน มันลึก คือนานขึ้นแท้ ไปว่าไกลๆยังบ่ขึ้น นั่นเนาะบาทนะ
ตายเมื่อยครับตายเมื่อยครับน้องครับ
บ่ขอแล้วว่าเอาขึ้นมาสิอาญะซะดอก
บ่เลวมีแต่ใบตองอันเนี้ย
ก็อันเด้
ไปตายเห็นแล้วแต่ท่อครับ
โอ้ย
7-8 โมงแล้วยังบ่พอฮอนมุกฮอนออมจัง
คืออึดแนวนี้เนาะ
อุ้ยแต่ดีได้ แน่มึงกว่าบัตรน้องๆเพิ่นมาบ่แม่นใกล้ได้ลงมาแต่ผู้
อืม
จากแต่คันตัวนี้ไปผู้
เพราะว่าทางหมู่บ้านเนาะ
ได้อยู่ 4-50 เมตร
ทางหมู่บ้านหากินแต่บนเดียวกันมันที่มันสิเลือกเอา
บ่ หาแต่ในน้องอันนี้บ่
บ่พอออม
โอ้ย
บางเซก็มันไกลกว่าจะไปพุ่ม
ป้า ต
มันใกล้ๆนี่มันไกล ถ้ามีรถนะง่ายอยู่เนาะ
ฮะ
คือว่า ได้คันสิไปเซกับมีรถมันก็สิง่ายอยู่
ว่าบ้านเฮาอึดยังบ่สามบ้านเขาเจ้าได้สบาน
รู้สึก
เฮายังบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกว่าอันเขาเจ้าสอนเพราะเฮาไปบ่ได้
โคตรอึดเลยเนี่ย บ่แม่นว่าตั้งว่าอึดบ่บ่จอย
<laughs> มันหก ถ้าน้องเพิ่นมาเพิ่นเลย ขึ้นมาทางนี้คือไปเพิ่นเนาะ
ครบหน่อไม้นะ
บ่อึดแต่หน่อไม้เนาะแสดงว่ากินมาหน่อไม้แล้วเป็นหลักซะ
แม่ หน่อไม้เป็นหลักเลยแถวนี้นะหน่อไม้มันมีเบิดทุกชนิด
อ๋อ
หน่อไม้ปาล์มหน่อไม้บงหน่อไม้หยังก็มีเบิด
แต่ว่า กบเขียดได้อึดอยู่บ่
กบเขียดก็อึด
กบเขียดก็อึด
อึด
แบบเยื่องบ่ได้เลยติ
อึ้งดิ อึ้งดิ
โอ้ยอึ้งนะ ค่อยว่าตรงๆแต่ค่อยเกิดมาค่อยยังบ่เคยกินซ้ำ
อ่าเว้าเป็นตาอันนั้นแท้
แถวนี้ได้ไปหาการบ่ค่อยได้
มาสร้างว่าแท้
ขนาด กบเขียดเวลาฝนตกนี่ไปการก็บ่ได้ ได้แต่ 2-3 โต
เบิ่งคือสิบ่อึดของอยู่ของกินได้แบบธรรมชาติบ้านเขาเจ้านะเพิ่นว่าอึด
อึดอีหลี
หมายแสดง
เขตตาปาดนี่ก็มีบ่
มันบ่ค่อยมี
ก็ยังว่าเขียดยังก็บ่มี
บ่มี
มันต้องอึดเนาะ
อึดอีหลี
เอ้า
สิ่งเดียวที่
ขนาดบ้านเฮาว่าโคกยัง
หลักๆก็คือหน่อไม้นั่นแหละ
อาหารหลักเนาะ
อาหารหลักหน่อไม้นั่นแหละ
หน่อไม้ถือว่ามันมี
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถ้ารุ่นนำกันเนาะว่า
น้ำบ่เป็น
สิหมานบ่เนาะ
ก็มีบางบ่อนนะ
ครั้งแรกเด้อนี่ที่ว่าเฮาได้มาเบิ่งผู้สาว หาอยู่หากินแหละตามธรรมชาติอยู่อหยังก็เซโปนพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาเป็นครั้งแรกอีกที่ว่าได้มานอนอยู่พี่ <laughs> บ่เคยมาจากเถื่อแบบมาอยู่แต่ว่าบ่ได้มานอนนะเฮาก็มาป๊าด
เขาสอนมาแต่พุ่นนะมาฮอดพี่
อ๋อ คันข่อยแล้วยังเป็นลมอยู่นี่นะ
50 เมตรเอาจะใกล้ไกลจะวะ
อันนี้เป็นรอบที่สามเนาะ
รอบที่สามจักสิเป็นหยังรอบที่สาม
รอบที่สามถ้าเบิ่ง
พุ่นเลยได้หรอ
รอบ
พุ่นฮอดพี่ได้
รอบแรกก็คือนี่ก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปถ่ายดอก
รอบที่สองกับรอบที่สามนี่ระยะควบไกลนี่ซ้ำกันเนาะ
สำคัญสำคัญ
จักสิมานหรือว่าบ่มานลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มาค่ำโพดนี่บ่เห็นหู
คันว่าคือข่อยนี่รอบนี้ยังบ่มานเลย
ทำนี่แหละ
จบ
จากยาแล้วข่อยนะ
ข่อยเมื่อยแล้วข่อยก็ดิ
ถอยแล้วข่อยนะคันว่าเฮาอยู่เฮิงกันซุมน้องๆเพิ่นนี่น้องเพิ่นนี่ก็สอนจนถ้าว่า
ก็สิแบบมาได้มาแล้วก็ต้องสอนให้พ่อกินอย่างเมื่อมันแบบนี้แบบนี้บ่
ฉันก็ไปกับมานี่
ยาม
เมื่อยบ่แหละถ้าเมื่อยก็เมื่อบ่ได้ก็ย่าแหละ
บ่ได้ก็ยาแต่ต้องสอนอยู่นี่เนาะเพื่อมันสิได้พอกิน
มันบ่ง่ายได้เพื่อจะได้พอกินนะถ้าข่อยเบิ่งสภาพอัน
เฮ็ดได้จ้ะค่ะเจ้า
น้องๆเพิ่นสอนแต่ละรอบนี่นะข่อยน่ะยอมแพ้แล้วข่อยนะ
ยอมแพ้
คันบ่ได้ผู้สอนนะฮะ
เอามาหอดแล้วพี่น้องเลยมาลุ้นน้ำกัน
ไปโคมไปโคม
โอ้ยเห็นดิจนจะเว้นเอาคนแล้วมันมืดเนาะ
อ๋อแต่โคบข้างหน้าพี่
สอนมาบอกไกลๆหนึ่งพอดีมืดทำเพราะว่ามาค่
สอนมาแต่พุ่นเลยพี่น้องมาฮอดนี่นะ
แต่โค
ำโอ้ยเฉพาะแยงน้อยมันจะบ่ได้อีกแล้ว
ไอ้บาดนี้
แยงบ่กว้าง
โอ้ย
ต้องเอาแยงลานเนาะ
ได้หรือบ่เนาะบาดนี้
รอบ
โอ้ย
ให้คนเอาขึ้นก่อน
รอบที่สามนี่เป็นรอบมันปัดดวงต่างเลยเนี่ย
ได้ปลาใหญ่นะ
ใช่
เออ
อ๋อแม่นอีหลี
อันนั้นน่ะกบบ่
ปลาปลาคอ
ปลาคอปลาสโล
โอ้ ย
ใช่ปลาคอดิ
มันแม่นว่าคันมาอยู่เฮือนอยู่บ้านข่อยน่ะข่อยสอนมาเดียวเขาไปเลย
ปลาคนแยงนะแม่นบอก
โอ้ย
ปัจจุบันนะ
คันอยู่บ้านแล้วไปก็เด้อแล้วคันแบบนี้
ปลาคอใหญ่พี่น้องผู้
ใช้ปลาขอใหญ่นะ
โอ้สำนึกก้อย
โอ้ย
ปลาคอใช้ไปแล้วบ่จักนี่นะโอ้ยมันออกแล้ว
ออกบอลขาดโอ้โหกินเห็นอยู่
เมื่อยอยู่บ่
เมื่อยแหละ
โอ้เฉพาะจังประมาณดอกนี่ฮะมันออกป้องขาดพี่น้องเอ้ยแย่งกันแย่งขาด
ถึงใหม่
สมพอหาสอนสองรอบสามรอบ
โอ้ ยไปแต่เมื่อย
มันออกแล้ว
เมื่อยอยู่บ่เจ้าวะ
ข่อยนี่เมื่อย ขนาดข่อยนั่งเบิ่งเขาก็เมื่อยเลยนะแบบว่า มันสอดบ่ได้แล้วบ่แม่นบ่เมื่อยยันยังดอก
ปลาคอใหญ่นะ
เมื่อยย้อนว่าเฮาสอนไก่มันบ่ได้เนาะ
มันบ่ได้แล้วมันเบิดกำลังใจเราได้ค่ะเป็นเฮา
อุตส่าห์ตั้งใจสอนบักไก่มาบัดสุดท้ายบัดออกแล้วปอกขาดอีก ເບິດເລີຍກຳລັງໃຈຊິສູ້ຕໍ່ບາດນີ້ຮະ. ຄັນເປັນຂ້ອຍຫັ້ນນະ
ຍອມແພ້
ຍອມແພ້ແລ້ວ.
ເຫັນຢູ່ປາຄໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນນະ ສ່ຳນິ້ວກ້ອຍກີ້ນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນໄປແລ້ວ ອອກໄປແລ້ວ.
ແມ່ນໃຊ່ບໍ່?
ລອດໄປ.
ໂອ້
ເຫັນຫາງມັນແວບໆຢູ່.
ສ່ຳນິ້ວກ້ອຍວ່າຊັ້ນ.
ອັນນັ້ນໃຫຍ່ສຸດ ໃຫຍ່ສຸດ.
ເສຍດາຍເດ້ເນາະ ເພື່ອຊິອັນນັ້ນ
ເມື່ອຕົ້ມປົ່ນ
ແຮ່ງຫາກິນຍາກ.
ອຸດສ່າດີໃຈຊັ້ນເນາະ.
ອຸດສ່າດີໃຈວ່າຊິໄດ້ປາອັນໃຫຍ່.
ອຸດສ່າດີໃຈວ່າໄດ້ປາຄໍ່ໃຫຍ່ ແຕ່ມັນໄປແລ້ວ.
ລ້ຽວຂຶ້ນມາເກັບຢູ່ເທິງເຫັນຢູ່ບໍ່?
ໃຄແຕ່ບໍ່ມີປີງເນາະ.
ຂຶ້ນມາເກັບຢູ່ພີ້ໂຄກ.
ມີປີງ ຄັນມີປີງຂ້ອຍກໍຢ້ານຄືກັນ. ບໍ່ລົງແຫຼະ.
ຢ້ານປີງຄືກັນ.
ມັນອອກນຳປ່ອງຂາດ ແປງມັດນຳປ່ອງຂາດຫະ.
ບໍ່ ທີ່ເຂົາ
ນີ້ນະ ເອົາຫຍ້ານີ້ໜິບໆໆໄວ້ ເອົານັ້ນມາໃຫ້ເດ້.
ຈັກນະ.
ຖືກໄໝ?
ແມ່ນບໍ່? ຖືກບໍ່ທັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ສະເພາະຈຶ່ງເພິ່ນຈອດກ່ອນເນາະ ເບກວ່າຊັ້ນ.
ນີ້ໄປສອນປານີ້ອີກຕະພັງ
ມັນລັກແລ່ນອອກຕອນເບກຫັ້ນຫຼາຍ
ບາງທີມັນຄ່ຳແລ້ວມັນຊິຂຶ້ນມາຕະພັງເດ້.
ໂອ້ຍເນາະ.
ມັນຂຶ້ນຕະພັງໄດ້ຄ່ຳໆ ກຸ້ງ ພວກກຸ້ງ ພວກປາຊິວ.
ຕ້ອງຫາແນວມາລໍ້ ມາລໍ້ເພິ່ນມາຢູ່ຮິມແບບນີ້ຮະ.
ໂອ້ຍ ກວ່າຊິໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງ.
ຄັນວ່າຊ້ອນຍາມຝົນຕົກ.
ເຕັມແລ້ວບໍ່ຂອງນະ?
ເຕັມບໍ່ເຕັມກໍຫາເຍືອງໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງດູ ໃນຂອງມີໄດ້ພໍໂອ້ພໍອອບຢູ່ບໍ່?
ໂອ້
ຊ້ອນຍາມ
ຄ່ອຍໄປ
ນ້ຳໃຫຍ່ໆຫັ້ນ ນ້ຳຂຶ້ນຫັ້ນກໍໄດ້ຢູ່ກຸ້ງຫັ້ນ.
ຄ່ອຍໄປຈົນບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດ້ ໄດ້ຢູ່
ໄດ້ໝົກຢູ່.
ຢ່າງໜ້ອຍກໍພໍໄດ້
ປັ້ນເຂົ້າ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ພໍໄດ້ໝົກໄດ້ກໍມາບ່າຍປັ້ນເຂົ້າ.
ປັ້ນເຂົ້າ
ຊົມຢາກແຊບຢູ່ໄດ໋ ກິນ
ສອງຫຼັງຄາເຮືອນນີ້ສະເພາະກິນຢູ່
ຂອງກິນມັນຫາຍາກ ກິນຫຍັງມັນກໍແຊບໄດ໋.
ຍອມເອົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈຳຄົນລະບາດກັບໝົດ.
ດົມເອົາບໍ່?
ເພາະມັນອຶດຫັ້ນເດ້ຊະ.
ໝົກແລ້ວກະດາດນະ ວ່າງ່າຍກະດາດປາກຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ພໍໄດ້ດາດປາກ. ມັນອຶດເດ້ເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ.
ຂອງມັນອຶດ ເມື່ອສອນຢູ່ບ້ານຂ້ອຍເລີກກັນແບບນີ້ນະ.
ບໍ່ ແຖວນັ້ນນະຍອມຮັບວ່າຫຼາຍ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ແນວຫາຢູ່ຫາກິນນີ້ແບບກົບ
ແມ່ນ
ຫຼາຍ.
ຫ້ວຍບ້ານຂ້ອຍ ບ້ານເກີດແຮງ ໂອ້ຍ ພັນປາຊິວແບບນີ້ນະ ໂອ້ຍ ກຸ້ງເກິ່ງນີ້ໄດ້ ແລ້ວໄປສອນຍາມມື້ແລງຫາກະແນມດຸນະ.
ຫ້ວຍທີ່ຂົວນະບໍ່?
ແມ່ນ ຫ້ວຍຂາວນະ.
ຫ້ວຍຂາວ.
ຍາມປາກະບອກກໍເປັນໝູ່ເປັນໝູ່ຢູ່ ຫາກປາບໍ່ໃຫຍ່ ມີແຕ່ປານ້ອຍ.
ມັນຫາກ ແຕ່ວ່າມັນພໍໄດ້ກິນກວ່ານີ້
ພໍໄດ້ກິນ.
ມີແຕ່ປານ້ອຍແຫຼະ.
ມີແຕ່ປານ້ອຍ ຍາມແລ້ງກໍພໍໄດ້ກິນໄດ້ ຄັນດຸຫານະ.
ແມ່ນໆ.
ປາຫ້ວຍນັ້ນນະ ມັນມີແຕ່ປາ ມີງ່ຽງປາສາມງ່ຽງປານັ້ນນະ ບ້ານຂ້ອຍເຂົາເຈົ້າ
ມັນບໍ່ຂະໜາດນີ້ດອກ.
ບໍ່ກ້າ ແຕ່ຂ້ອຍຍັງບໍ່ກ້າໄປ.
ຍາມມື້ແລງນະ ໄປສອນນະ ບາດສອງບາດນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ໄດ້ເຕັມແລ້ວຂອງອັນນີ້ນະ.
ຊ້ຳຊິກິນເນາະ.
ຊ້ຳຊິກິນ.
ອັນນີ້ຮອບສາມແລ້ວນີ້.
ຮອບສາມແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແທບບໍ່ຢາກເຊື່ອສາຍຕາວ່າຊິອັນນັ້ນເນາະ.
ພໍມາເຫັນໂຕເປັນໂຕຈິງໆ ບາດນີ້
ເປັນເລື່ອງຈິງ.
ໂອ້ຍ ຊອກຫາຈົນບໍ່ເຫັນ.
ເບິ່ງຫາ
ຕິດຕົ້ນຂອງ.
ສາມເທື່ອພີ່ນ້ອງ ສາມຮອບ.
ຮອບສາມ.
ຮອບທີສາມ.
ເປີດບໍ່ໄດ້.
ເປີດບໍ່ໄດ້ຫວາ?
ພີ່ນ້ອງ
ໄປທາງໃດຕໍ່? ນີ້ນະ ເຂົາວ່າສອນນີ້ ນີ້ເລາະຕະພັງນີ້.
เห็นข่อยว่า ถ้าเป็นข่อยนี่ยาแล้วว่าซั่นเมื่อย สอนมาได้บัดออกแล้ว
จักว่าเว้าใส่เขาเจ้าหลายบ่จักเขาเจ้าเลยอันนั้น เขาเจ้าเลยอย่า
น้องเพิ่นยากะดีคือกัน เพิ่นยังบ่เมื่อย
แม่น
สิบาปแน่ สอนบ่แม่นใกล้พุ่นนะ
โอ้ เพิ่นก็
บ่ได้ 100 กว่าเมตร
พากันเมือแล้วทุกคนนะ พอแล้วเนาะ
เพื่อสิย่างเมือเฮือนนี่บัดนี้หาบ่แม่นใกล้
เบิดกำลังใจคือกันแหละ ตอนมา 2-3 บาทบ่ได้จักโตเนาะ ได้แต่โตน้อยๆ ปลาค่อ
มืดก็มืดบัดนี้ โอเค
พอออมอยู่บ่ พออุอยู่บ่
สิเมือแล้วบ่สะปาน โอ้ เพิ่นสิอาบน้ำก็สิเมือเลย
อาบก็อยู่นี่บ่ หากินก็อยู่นี่บ่ โอ้ มาอาบอยู่นี่คู่มื้อ
โอ้
อ๋อ
เลิกบ่หาอยู่หั่นน่ะ
บ่ได้เห็น ยืนอยู่หั่น เห็นแต่คอ
บ่เห็นดอก
อ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ย ท่วมหัวเลยฮะ ขึ้นมาได้แม่ เออ ย่านนะ ลงไปเลิกเด้ ข่อยเมือป่าได้นี่